ฝั่งนี้หน่อยครับ ขอมาฝั่งนี้
พี่ก่อนเลย สักครู่นะครับ
พยายามมองตรงนะครับพยายามมองด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวครบยังครับครบยัง
ยิ้มหน่อยครับ
ได้ยังครบยัง
ครับ
พี่กดไปก่อนพี่กดไปก่อน
นะครับมองกล้องนะครับตรงกลางครับ
ขอกล้องนี้นะครับทุกท่านครับทางนี้เลยครับ
ขออนุญาตทางนี้นะครับผมครับ 1 2 3ครับ
ช่วยกดลงอีกนิดนึงครับ
เดี๋ยวขอกล้องกลางนะครับ ขอกล้องนี้ต่อนะครับ พร้อมครับ1 2 3อีกภาพหนึ่งนะครับผม พร้อมครับ1 1 2
ขอยิ้มยิ้มหน่อยนะครับมองกล้องตรงกลางเลยนะครับ1 2 3ครับ
เดี๋ยวขอช็อตนึงเฮนิดนึงนะครับ
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับ
ขอเฮหลายครั้งหน่อยนะครับ
เดี๋ยวขออีกทีนะครับ
ขอเฮทีนะครับขอเฮนะครับ1 2 3ครับ
มองตรงกลางนะครับมองตรงกลางเลยครับ
เฮนะครับ1 2 3โอเคครับ
ขออีกทีนะครับ
แล้วตอนนี้จะผลักไป